พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เราพบกันเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งในรายการ Coffee Time with Bread หรือจิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้าโปรดอย่ามองผ่านมองข้าม โปรดที่จะศึกษาด้วยกันเพื่อเป็นคติเพื่อเป็นพระวจนะเป็นโคมสำหรับส่องทางในการใช้ชีวิตตลอดทั้งวันนี้ ในเช้าวันนี้เราเรียนรู้ในข้อที่3พี่น้องที่รักเราเรียนรู้ในข้อที่3ผู้เขียนสดุดีได้อธิษฐานต่อพระเจ้าขอความสว่างและความจริง สดุดีบทที่43ข้อที่3พูดถึงความสว่างและความจริง เพื่อทั้งสองนี้จะช่วยนำพา เราทั้งหลายให้มาถึงภูเขาอันบริสุทธิ์นำพาเราทั้งหลายให้ไปถึงจุดหมายปลายทางเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ในวันนี้ แต่ในที่นี้ในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่43ข้อ3นี้พูดถึง ผู้เขียนได้ขอให้พระเจ้าผู้เป็นความสว่างและความจริงนำพาผู้เขียนให้มาถึงภูเขาอันบริสุทธิ์ คือกรุงเยรูซาเล็มหรือที่ชาวยิวเรียกว่าภูเขาซีโยน นั่นคือเป้าหมายของผู้เขียนนั่นคือความต้องการของผู้เขียนซึ่งพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าพระเยโฮวาทรงประทับอยู่ณสถานที่แห่งนั้นหรือกรุงเยรูซาเล็มหรือภูเขาซีโยน พี่น้องที่รัก ด้วยเหตุผลนี้เองเช้าวันนี้เราตื่นขึ้นมาขอให้เรา ขอพระเจ้าผู้เป็นความสว่างและความจริงนำทางเรา เมื่อเราเพื่อความสว่างนำทางเราเราจะไม่ตกลงหลุมเราจะไม่ตกอยู่ข้างทางเพราะว่าตาเราสว่างเดินไปกับความสว่าง เมื่อตาสว่างเราก็จะเห็นทุกอย่างและเราเดินไปในตลอดทั้งวันนี้เป็นที่ชอบพอต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะไม่ตกหลุมพรางที่จะกระทำความผิดบาป และความจริงที่นำเรานั้นเราพูดแต่ความจริงความจริงพระคริสต์บอกว่าความจริงทำให้ท่านเป็นไท นั้นหมายความว่าเมื่อเราพูดความจริงเราไม่ต้องกลัวความจริงพูดกี่ครั้งก็จะพูดเหมือนกัน จะไม่มีครั้งที่สองที่สามจะไม่แตกต่างจากครั้งแรกนั่นความจริงทำให้ท่านเป็นไท ไทคืออิสระจากการถูกกดขี่ถูกกดดัน เพราะความจริงก็คือความจริงเพราะพระเจ้าทรงเป็นความจริง พระวิญญาณแห่งความจริงเมื่อเราเป็นคริสตชนขอเราทำอะไรก็ตามเป็นการกระทำที่อยู่ในความสว่างเป็นลูกของความสว่างโปร่งใส และพูดอะไรก็ตามให้พูดอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง นั่นพื้นฐานบนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้า อย่าตลบตะแลงโกหกตอแหล เพราะคนนั้นไม่ใช่คนของความสว่างเขาเป็นลูกของความมืดลูกของมาร พี่น้องที่รักด้วยเหตุนี้เองเช้าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรา พระองค์จะเป็นแสงสว่างและเป็นความจริงนำเราทั้งหลายที่เราจะเดินตลอดทั้งวันเพื่อเราจะ พบแต่ความสำเร็จชัยชนะในสุดทั้งตลอดทั้งวันนี้และที่สุดของวันนี้เพราะเราเดินในความสว่างและความจริงของพระเจ้า ขอพี่น้องเดินในความสว่างและความจริงของพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้อาเมน